ได้ไปไหนขึ้นอยู่คนไหนข้างนอก
ดูเห็นไปอยู่เด้อเขา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเจอกับหนุ่มสกลที่เก่าครับพี่น้อง เมื่อกี้ก็เพิ่งไปเก็บเห็ดมาครับผม ประสบความสำเร็จเลยพี่น้องเลยเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง นะครับ ตอนนี้ก็เลย ซื้อปลาครับซื้อหมูมาย่างพี่น้องหมูสวรรค์ กับปลานิลครับพี่น้องบรรยากาศตอนนี้กำลังท้องฟ้ากำลังครึมๆนะพี่น้องฝนตกไปปล่อยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีมากน่านอนมากผม เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งรอบๆพี่น้องนะพาเบิ่งรอบๆครับ เนี่ยรอบๆฝนตกไปปล่อยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ น่านอนมากครับผม อันนี้ทีมงานหนุ่มสกลกำลังย่างหมูอยู่
ไปดูถนนเลยไปดูถนนเลยถนนเป็นไงถนนน่าเที่ยวเลย
ทีมงานหนุ่มสกลกำลังย่างหมูอยู่ครับย่างหมูและย่างปลานะครับ
หายตัวเนี่ย
ปลาสองตัว
ซื้อปลานิล โอ้เขาท่าเลยวะ มีพักแก้มมั้งเนี่ย
มีครับเรียบร้อยครับ
เลือดได้ไหมเลือดได้
มีจวดก็มีครับจวด
แต่จวดเลย
เลือดได้ไหมเลือดได้
ได้แล้วครับได้แล้ว
นี่น้ำจิ้มอะไรนี่เจียวขมหรืออะไร
ขมหวานครับ
เจียวหวานเหรอ
เปรี้ยวหวานขมหวานขมหวาน
อันนี้เพื่อนกาเพื่อนกาอันนี้เพื่อนอ้นนะผมเพื่อนเหี่ยว แล้วก็ถั่วงอกหลายชื่อครับคนนี้
ไล่ไป โอ้ยกู
<laughs> บรรยากาศอันนี้ บรรยากาศข้างถนนน้ำฝนตกครับไปปล่อยพี่น้อง บรรยากาศหน้าโอ้โห ปึ๊บ โอ้มันคือหันคืออะไรวะ
ไปหาเห็ดเขาบอกว่าเอาเสือน้องชมพู่บ่ไปหาเสือน้องชมพู่บ่เพิ่นว่า
ยังไงนะพี่ยังเขาว่ายังนะ
ไปหาเห็ดมาเมื่อกี้ก็เพิ่นว่าไปเจอยังก็ เจอ
ตามหาเสือน้องชมพู่
คนหนึงไปหาเห็ดอีกคนหนึง หาว่าหาเสือน้องชมพู่ว่าซั่น โอ้ยบัดนี้ว่า
พอแล้วพี่ใหญ่พอแล้ว
พอแล้วเนาะ
โอ้ย ตัดตอน
ตอนรับตัดตอน
เอาหาตัวข้อมูลมันดีๆเยอะ
เดี๋ยววันนี้
ตอนกินตอนย่างตอนทำ
ตอนกินเนี่ยบัดนี้
นี่
เดี๋ยวตอนกินมานี่เดี๋ยวจะเฝ้าเย็นเย็น ตับตับตับไป
พี่น้อง ย่างหมูสวรรค์พี่น้อง
ยังไทยอยู่บ่ได้นี่
ไว้ไทยเราหมูสวรรค์
นี่ไงพริกมือ
โอ้หอมมีดีป่ะหอมมีพริกแกงไหม
เราจะสูบไม่สูบแน่
ผู้สาวครับผู้สาว
ไม่อย่ามาถ่ายดิ
ผู้สาว
อย่ามาถ่ายเว้ย เฮ็ดเลนไม่ซื้อเว้ย
ผู้สาว อีอ้น เพื่อนรักเพื่อนรัก ว่าแต่เมียอยู่พี่น้องเอ้ย เสียเอาบ่เมียน่ะ ฮะ เสียเอาอยู่บ่เมีย ไม่เหี่ยว
เอาอยู่
เอาอยู่ซั่น คือบอกคอยเด้เอาอยู่ซั่น ถามมาเอาเมียอยู่บ่เอาอยู่มาเลย ปากกาเจ้ามันก็ได้ได้ปากกามันจะไปหมั่นอยู่เลยนี่ศิลาลงมาไปหมั่นเมียมันอยู่
ว้าวลายไปเขาเสี่ยวไปแล้ว
นะ
อบอบอบครับอบไก่ครับ
นี่กะ โอเคแบบไหนพี่น้องมึงเนี่ย
อบไก่ครับ
โอ้ จะเสียไปพี่น้อง
น่ากินครับ
จวดอย่างเดียวจวดอย่างเดียว
ของแท้ครับพี่น้อง จวดจังไหมนะ ของน้ำเขาเนี่ย
คืออยู่ว่าเพื่อน
เออ
เอาเลยบ่
เอาเลยเลย
โบกขาควายเนาะ
ให้หลายโพด
ของห้อง
โอ้ยกินข้าวแซ่บครับ
โอเคพี่น้องโอเค
มือย่างแบบสุดยอดครับมือย่างไอ้ไส้เป็น
อย่างเดียวเอาช่วงนี้
พี่น้อง เท้าไก่พี่น้อง
เฮ้ยหน่ะวะ เราคือปะเนาะ
โอ้ ไก่ดำหมดเนี่ย
ว้ายให้กูกินน้ำแน่สู
หัวลาซะ เป็นไงล่ะ
จุดเข่าฮะ
น้ำหิน
พี่ล็อกเออ
ว้าย
นะฮะใส่พี่ลองแล้ว
เป็นลูกพี่เสียอยู่จวดบ่
จวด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 หักอยู่หักอยู่
กินไปเฝ้าตายมัน
เอาละ
บ้าคนดีกินหมดแล้วบ้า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 
พอดีอยู่
พี่น้องมันลำไยพี่น้อง มีแต่พวงใหญ่พี่น้องลำไย
ไกลเลย
เพียงไรสุดแม่มึงไม่เห็นดูพี่บ่มึงนี่
โอ้ยไปหาเฮ็ดบ่ได้จักตัว
ยอดสูงสุดมึงได้จักไร
ไปหาเฮ็ดบ่ได้
ได้ฮอดร้อยบ่
เฮ็ดหมดหน่อย
ยังอีกแบบ
เย้
เดี๋ยวพ่อ
พี่
เออไทยค่อยไทยแล้วค่อยไทยแล้วค่อยไทยแล้ว
เฮ็ดหมดมาหมด
จังไรก็เห็นกู
โอเค
นี่นะครับพี่น้องวิธีของคนอีสานนะผมบ่มีหยังมากมายพี่น้องครับผม กินได้ก็กินครับผม กินบ่ได้ก็กินครับผมเมนูมื้อนี้ก็มี หมูสวรรค์ครับผม
แมนถูกต้องเออเออเออไปแล้ว
ครับหมูสวรรค์ นี่ครับเรียบร้อยไปแล้วเพื่อนผม
แมนหันดิเห็นแล้วอยู่เออโอเค
เรียบร้อย
เมาหมู
เอียดเลียดเมาหมดแล้ว
เออ เออ
เหลือผมผู้เดียวพี่น้องนะครับผมผมเมานะ
อ่า อ่า
เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ไว้สมิธนะพี่น้องเด้อ ครับผมอยู่ดีมีแห้งทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ
อ่า โอเค